วิ่งตรงต่อไปแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
มาก่อนเวลาได้ครับ2ถาด อาวุธหนักวันนี้ Stealth 2 plus Srixon ZX 5 Mark II Fairway 3 5 Paradigm Callaway วันนี้สมาชิกอุ่นหนาฝาข้างครับ2กวน โปโรเบิร์ตครับ pitching 150ครับคนนี้ ตีได้ไม่ยั้ง <laughs> หลุม2ครับตกน้ำไปซะแล้ว มีคำขวัญด้วยนะ หลุม3พา3 on ไปเลยครับแต่ on บนข้ามน้ำไปนู่น นะครับหลุมนี้ พา4ไกลข้ามน้ำ200 หลา ไกลลิบๆ พี่เอครับพัดปลาหลุมนี้ครับ นอกนั้นตกน้ำกันเบิดครับ หลุม6แล้วครับปลา4ตีไปได้จะดอกเล็กกว่า
สวย สวยใส่ล่ะ สวยงาม
ช็อต2เกือบ on นะครับ ระยะ180 190ต้อยขึ้นช็อต2ในป่า
สวยเมื่อวาน
ฝนตกนิดหน่อย หลุม10ครับหลุมนี้ ตีนู่นลงไปเนินข้างล่าง ต้นไม้เนี่ยขวาของต้นไม้ต้นเนี้ย
ไม่แข่งได้ไงพี่มี
เฟดหน่อยๆหลุมนี้ตีค่อนข้างยาก แต่ละคนก็โดบกันเต็มที่แล้วนะครับ ทั้งสิงห์ทั้งไฮเนเก้นทั้ง หมูหมาปลาหมูหมากาไก่ครับมาหมดแล้วครับตอนนี้
ผมกินไอ้เล็กกระซอยครับ
แลกตะซอยครับแลกตะซอยก็เมาได้นะครับ ซ้ายของต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ หลุมนี้ตีลงเขาครับ โน่น tee off อยู่ตรงนู่น แล้วตีไปนู่น ตีไปตรงนู่นนะครับไกลๆนู่น
ทรายบ่อน้อยๆนั่นแหละ
ตายเล้ง2 เมตร
Signature hole ครับหลุมนี้ หลุมเนี่ย ยากที่สุดแล้ว
ตกซ้ายบน
ให้ตกที่ตัว C ว่างั้น แต่ผมเข้าไปป่าด้านซ้ายไปซะแล้ว โอ้โห เข้าป่าไปแล้ว
เหยาะไปหน่อย ไม่เป็นไร อยู่หน้า
หลุมนี้มาสวนสนามกันอยู่หลุมคอโฮนี่ครับ หลุม signature hole ครับ สวนสนามก็อยู่แถวๆนี้อีกนาน <laughs> นู่นละไปนู่นแล้วลูกนึง
อันนี้สอนเนี่ยพัดไม่ไป
เฮ้ยนมนมนมเอ้ยนมนม
เนินไปนู่นแล้ว เอาไม่อยู่ชิปเข้ามา กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว โหหลุมนี้เป็นที่น่าประทับใจมาก
พี่ลางหลบหน่อยพี่
ใช่ซื้อมา3,000